สบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาววาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่สาววาสนาก็เดินทางมาบ้านจอมเพชรน้อยเนาะ ก็มาเห็นน้องๆนักเรียนแม่ยิงเนาะเพิ่นก็ได้เดินทางย่างเมื่อหน้าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวพวกทีมงานเขาเห็นก็เลยสิได้สอบถามน้องเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นมากับใครแบบ เพิ่นมีรถย่างมาบ่คือไปให้ไปหน้าแบบมันก็เป็นป่าเปรี้ยวนะพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นตาย่านเป็นตาหยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เข้าไปสอบถามน้องเพิ่นน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าน้องเพิ่นมีคนมาส่งมีผู้ปกครองมาส่งบ่หรือว่าย่างมาตามลำพัง คนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าสองคนเพิ่นเนาะก็ไปเบิ่งไปส้มน้องกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าสอบถามทักทายสบายดีพี่น้องเพิ่นน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องสบายดีล่ะสบายดีเนาะ
สบายดีโดยทั้งน้องๆสองคน
โดย
สองคนเนาะน้องหยังเป็นน้องหยังเด้บ้านนี่ไหนน้องน้องนั่นชื่อหยังน้องนะ
เลยเนาะ น้องวอน
ชื่อน้องวอนเนาะคนนี้เด้อสะดุ
น้องสมเนาะ
น้องสมกับน้องบอลเนาะ
อายุจักปีแล้วน้องวอน สิบน้องสมเด้
เอ็ด
สิบเอ็ด
เดินกันเนาะ
โอ้สิบกับสิบเอ็ดเนาะ
โอ้พี่กับน้องเนาะเอื้อยกับน้องเนาะ
โดย
แต่ว่าอยู่ห้องเดียวกันบ่นี่
โดย
อยู่เหียอยู่ห้องไหนละ
โดย
ปห้า
ปห้า
อยู่ปห้าเนาะ
อยู่ห้องปห้าแล้วเนาะ น้องวอนก็ห้องปห้าบ่
ปสี่
โอ้น้องวอนป
สี่เนาะ
โอ้
สี่
ขึ้นกัน
ปสี่กับปห้าพ่อพี่น้องเลยครับ
เพราะว่าคนละคนละปีเนาะขึ้นก็ต้องอยู่คนละห้องอยู่แล้ว
แม่น โดยโดย
โอ้โดยโดยโดย
ทางน้องวอนเป็นไรมาโรงเรียนย่างมาบ่โดกหรือว่าจังได
โดย
ย่างมา
โอ้ยังมา
ย่างมาบ่นี่ไปสิเมื่อสิไปใช้อื่นสิเมื่อหน้าบ่เลิกเรียนน่ะบัดนี้
ไกลบ่ย่าง
นา
โอ้อยู่นาบ่เด้ โอ้อยู่นาน้องเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือน
หน้าไกลบ่ลูกนาน่ะ
ไก่
อืมมาไกล
ย่างเมื่อกันสองคนนี่
โดย
ป้ามันมีป่าบ่นาน่ะมีป่าหกมีหยังอยู่บ่เป็นตาย่านอยู่บ่
โอ
โอ้แบบเป็น้ป่าไปเลยบ่ อ๋อพอน้องผู้น่ะ
โดย
เป็นป่าเบิดเลย
กะ เนาะ ห้องนักเรียนเนาะย่างมาก็เป็นป่าอีก
เนาะ ก็เห็นดูสงสารน้องอยู่แล้วเนาะ
โดย
คือบ่ขี่รถถีบมาน้องล่ะ
บ่มี
ยังบ่มี
น้องบอลกับน้องนี่เถียงใกล้กันบ่
โดย
โอ
โอ้เถียงใกล้กันก็เลยไป้มาหาสู่กันเนาะไปเฮียนกัน
โดยโดย
โดย
เนาะ
โอ้รถถีบบ่มี บ่มีจักคนบ่น้องวอนก็บ่มี โอ้
โอ้
ย่างมาแต่ละมื้อเนาะ
บ่มีทั้งสองคนเลยเนาะ
โดย
โดย แต่แต่ยังน้อยบ่ได้แม่มาส่งบ่หรือว่าจังได
แม่มาส่ง
โอ้แม่ย่างมาส่ง
โดย
อืม อ่าเด้อ น้องก็ใจดีเนาะ
โดย
เรียนห้องปห้าเนาะ
โดยปกติพากันย่างมาจักคน
โดย
สองสามคน
สองสามคน
และอีกผู้หนึ่งไปไสซะมื้อนี้
เด้
อยู่นา
อ๋อเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้
อื
โอ
ม้
อันคนหนึ่งน่ะเป็นไผคนหนึ่งน่ะลูก
ชื่อหน้าใดผู้หนึ่ง
อยู่บ้าน
ชื่อว่า
วางน่ะน้องไผลูกน้องไผ
น้องวาง
นี้
เนาะน้องของน้องวอน
อ๋อน้อง
น้องบอล
โอ
ของน้องวอนเนาะ
เนาะ
้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นเป็นหยังน้องวอนน้องวางคือบ่มามื้อนี้ลูก โอ้เพิ่นบ่อยากมาแม่นเมื่อย
โอ้ คือสิเมื่อยย่างเนาะ
มือย่างขึ้นก็ได้บ่มาไปจักน้องบอล
ย่างเนาะ โดยเพิ่นเมื่อยย่างเด้ ย่างเรื่อยเนาะย่างคุมื้อนะเบิ่งเนาะ มื้ออื่นนี่สิบ่ได้ย่างนะวันเสาร์มื้ออื่นมาบ่
ก็สิได้พักเนาะมื้ออื่นเนาะ
โอ้โดยโดยโดย
ตอนไหว้นี่ก็สิได้ไหมบ่นี่
คือนี่
นั่นล่ะ บ่ได้มาเนาะมือเลยบัดนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้มาเมื่อเลยเนาะ
อ๋อเพิ่นคือเพิ่น
มื้อนี้บ่ได้มาได้มื้อนี้
เพราะว่าเป็นวัน
เป็นวันศุกร์ก็น่าสิ เรียนแต่คาบเดียวเนาะ
โดยโดยเย็นคาบเดียว
เลย
เพิ่นก็น่าสิหยุดเนาะ
โดยยามบ่แดงก็อาจสิมาลงมาเก็บกวาดขยะหยังนิดหน่อยเนาะ
โดย
ก็เลยทางน้องเพิ่นก็บ่ได้มาเพราะว่าย่างเนาะ
เฮียนเก่งอยู่บ่ลูกไล่ไล่หมากหยังได้เฮียนน่ะเนาะ
แม่นไก
เลยมา เจ็ดหมกแปด
โอ้มักเจ็ดมักแปด
อ๋อเก็บ
น้องบอนได้ค่ะ
มักเจ็ดมักแปดเนาะ
ก็ดังๆในเนาะลูกเนาะมันจังได้ยินเนาะ
แม่นน้องวอนออกพลังหน่อยนะอึ้งลูกเด้อเนาะ
เป็น เลยได้หมากหยังนะ
เจ็ดหมักแปด
โอ
เลย้
ได้ได้
เนาะ
ทางน้องๆนี่เรียนจบแล้วอยากเป็นหยังเนาะทั้งสองสาวนี่สาวน้อยเนาะ
<laughs>
พอน้องสมดีก่อนเนาะ
อยากเป็นหยังเฮียนสมมุติว่าในในใจตอนนี้อยากเป็นหยังลูก
น้องสมก่อนเนาะ ในใจเด้เนาะ
ใจอยากเป็น เป็น หมอ
โยอยากเป็น
อยากเป็นหมอเนาะ
เป็นหมอน้องวอนเด้
หมอเนาะ น้องสมเนาะน้องวอนเด้น้องวอน
น้อง น้องบอนได้ค่ะ
โอ
เป็นหมอคือกัน
เป็นห้มอทั้งสอง
อยากเป็นหมอทั้งสองคน
แพ็คคู่เลยเนาะ
โดยโดยโดย อยากเป็นหมอรักษาคนป่วยเนาะลูกเนาะ
โดย
รักษาคนไข้เนาะ
โดยก็มีแบบบางมื้อก็พ่อแม่เพิ่นมาส่งอยู่บ่
อืม
อ๋อก็มื้อเพิ่นมาส่งก็มาส่งมื้อย่างก็ย่างเพราะว่าบางทีบางมื้อเพิ่นคาเวียกเนาะ
โอ
ค่าเบี้ย
ก็ต้อง
้
ขึ้นกับบ่มาเนาะ
ได้ย่างมาเนาะ
โดยโดยโดย
แต่ก็บ่ได้เคยขาดบ่มาเรียน ก็มาคุมื้อเนาะ
น้องสมกับน้องวอนมาแต่ละมื้อท้ออยู่บ่ลูกหล่ะมาโรงเรียนท้อบ่
ล่ะ
โอ้ท้อหมายความว่า
ก็สิเป็นนำเมื่อยย่างเนาะ
หมาย หมายความว่าเมื่อยเนาะเมื่อยย่าง
เมื่อยเมื่อยเนาะ
แต่ละบ่ได้ห่อข้าวมาบ่ลูก
ออกมา
แต่ละมื้อน่ะคือบ่ห่อข้าวมาจังบ่ได้ย่างกลับตอนตอนเว้นเด้ แบบถ้าเฮาบ่ถือห่อมาน่ะมันก็ย่างกลับตอนเว้นก็เมื่อยเด้เฮานี่แค่นี้เฮาเมื่อแต่ตอนแรงอย่างเดียว
แม่น
ก็คือสิบางมื้อก็สิมีมื้อแบบเพิ่นบ่มีแนวกินให้หั้นนี่ก็สิห่อเอาแต่ข้าวมาคือสิบ่นั่นหรอกเนาะ
อืม โดยโดย
โดย
ทางน้องเพิ่นก็น่าสงสารเอ็นดูอยู่เนาะ
แม่น
โดย
จบขึ้นมาก็อยากเป็นหมอพ่อพี่น้องในอนาคตเพิ่นเนาะ
โดย
อืม
ทั้งสองเลยเนาะ
แม่น ความคิดก็สร้างสรรค์อยู่ให้พี่น้องเลยก็ขอให้น้องเพิ่นเป็นจริงเถอะเนาะ
โดย ขอให้ขึ้นได้เป็นจริงเนาะ
ได้เป็นจริงแม่นขอให้ได้เป็นสมความหวังเพิ่นคิดเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ ย่างมาแต่ละมื้อมาโรงเรียนเนาะกับประมาณสามลักสี่ลักเพิ่นว่าเนาะก็ถือว่าไกลให้
โดย
ไกลแล้วเลยเนาะอีกอย่างก็
พี่น้องเอ้ย ถ้ายามฝนมีน้ำน้ำห้วยมีหลายบ่น้ำห้วย โอ
ก็ได้
้มีหลาย
โอ้ต้องผ่านหวยเนาะ
ข้ามห้วยมาเนาะ
โดยผ่านผ่านห้วยบ่น้องวอน อื
โอ
มเฮ็ดได้มาซะบัดนี้ถ้าน้ำหลาย
้
มีครัวบ่ลูก
อืมมีครัว
โอ้ไต่ขัวมีขัวเนาะ
ใส่ครัวเนาะ
โดยโดยโดย
แต่คือว่าเนาะต้องระมัดระวังเนาะเดินทางก็เนาะ
อืม
โดย
ทางทางน้องทั้งสองคนสามคนเนาะทางน้องวางเนาะ
โดย
ก็ยังบ่มีรถจักคนเลย
โดย
อื
โอ้พากันย่างมาคุมื้อเนาะ
ม โดยโดย
โดย
ถ้าเป็นถ้ารถถีบนี่ก็ต้องใช้สองคันเนาะ
โดย
อืมต้องใช้สองคันเพราะว่าคนคันเดียวนี่ใช้บ่ได้สองคน
เพราะว่าน้องอันวอนก็ช่อนกับน้องคนน้องวางเนาะ
สามคน แม่น
เพราะว่าน้องวางก็บ่ได้มาขึ้นเมื่อยแห้งอะมั้งย่างคู่มือ
อืม
คือสิคิดพ้อเนาะ
แม่นก็สงสารเอ็นดูน้องเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
โดย
แต่จิตใจน้องเพิ่นก็อยากเรียนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
เยาวชนบ้านลาวของเราเนาะ
โดย
ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะท่านใดสนใจอยากจะช่วยเหลือทาง
โดย
อ่าน้องนักเรียนเนาะน้อง
อุปกรณ์การเรียนเนาะ
สมโดยแล้วก็น้อง
น้องบอล
น้องวอนเนาะแล้วก็น้องวางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ติดต่อ
น้องวาง
ทั้งสามคนเนาะ
มาทางช่องอ่าทีมงานเราก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยช่องใดก็ได้เนาะ
โดย
ทางทีมงานเราเนาะ
ของโคหน้า
ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้
โคหน้าก็ได้หรือว่าน้องวาดน้องพลอยก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
ก็ ทางน้องๆเพิ่นก็อยากร่ำอยากเรียนต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บ่มีอุปกรณ์เนาะ
โดย
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็ขาดอยู่รถถีบรถอ่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนาะก็คือว่าพ่อแม่ก็คือว่าคนชาวไร่ชาวนาเนาะ
โดย โดย
ก็สิบ่มีให้อย่างสะดวกสบายปานใดดอกเนาะ
แม่น
โดย
มีแต่ย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้ามีอันย่างบ่ได้ก็จักรยานก็ยังดีได้เนาะน้องเนาะ
โดยโดย
พอได้แบบเป็นเครื่องพอได้ ให้มันมาเฮียนหั้นนะให้น้องเขามีกำลังใจมาเฮียนเนาะ
แม่นเพราะว่าอันนี้ก็คือ น้องก็คิดอนาคตของเรานี่ถือว่าโอเคอยู่แล้วเนาะอยากเป็นหมอเนาะ
โดย โดย
อนาคตเพิ่นก็ได้คิดความคิด
ความคิดสร้างสรรค์อยู่เนาะ
แม่นสร้างสรรค์อยู่
โดย
เพราะว่าสิไว้รักษาคนอ่าแก่ชราเพื่อรุ่นๆเราพู้นแหละ
โดย
<laughs>
<laughs> โดย
เป็นกะ
เผื่อมาถึงรุ่นเราเนาะ
แม่น จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นทั้งสองเลยเนาะ
โดยทั้งน้องเพิ่นทั้งสองทั้งสามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือ
โดย
เพราะว่า
เยาวชน
น้องผู้หนึ่งมาเหมือนเนาะ
อ่าบ้าน จอมเพชรน้อยเนาะ
โดย
ทั้งสองสาวเลย
ใหญ่มาจะได้เป็นอนาคตของคนนั่นเนาะ
แม่น
จะได้ดี
แม่น
ๆ มีอนาคตที่ดีของคนทันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
จั่งใดก็ให้กำลังใจน้องเพิ่นเนาะเราก็สิบ่รบกวนเพิ่นหลายเนาะ
แม่นเพราะว่าสิน้องเผื่อเพิ่นเมื่อฮอดเรือน
โดย น้องคนต้องได้เดินทางย่างเมื่อ
แม่น
เนาะฮอดนาเนาะ
อีกเนาะ
โอ้คือสิเพิ่นสิย่างเมือบ่ค่ำบ่ได้เนาะน้องเนาะเมือฮอดเที่ยงค่ำบ่
ก็
คำเติบได้นี่เนาะ
โอ้
ก็เกือบชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นแหละเนาะ
ค่ำเติบ มื้อนี้กินข้าวแล้วบ่ลูกมื้อนี้เลิกเรียน
ยัง
ยังไม่ได้
ยังบ่ทันได้กิน
โอ้ยังบ่ทันได้กินเนาะมื้อนี้ก็
กินเลย หิวได้น้องมันนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยเผื่อมื้อฮอดอีกเนาะพ่อน้องพ่อน้า
โดยอยู่เติบอยู่ดอกเพื่อมื้อฮอด
เลย
โอ้ก็สิบ่รบกวนเพิ่นหลายแล้วเนาะให้เพิ่นเดินทางกลับบ้านเนาะ
โดย
เลย ให้น้องขึ้นได้เดินทางพักเมื่อพักผ่อนเมื่อกินข้าวกินน้ำเนาะหล่ะเนาะจะหิวข้าวแล้วบ่ลูก
โดย อืมอ่ะเฮาก็สิได้ล่ำลาน้องบ่น้องว่า
โดย
ก็
โดย
ให้น้องย่างเมื่อต่อเนาะเพราะว่า
โดย
แม่น
ถ้ามีรถก็สิไปส่งอยู่ดอกมื้อนี้ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้ลุงก็เอาซาเล้งมาแต่ทางจุเจ้าเมื่อนี่
<laughs> โดย มันยากเนาะ
รถซาเล้งไปบ่ได้แน่ๆเนาะ
ตามคณะเนาะ
โดยอาสบายดีน้องๆโดยสบายดี
สบายดีล่ะสบายดี การโอรมกับน้องขนาดเนาะน้องเพิ่นก็ย่างไปหน้าเนาะเพิ่นพี่น้องหน้าเพิ่นก็ไกลเด้เพิ่นพี่น้องเอ้ยกะหลายลักอยู่ ก็ย่างไปสองคนก็เป็นแม่ยิ่งน้ำอีกเนาะ แล้วก็มีปลามีหยังได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็น่าสงสารน้องเพิ่นอยู่เนาะกับพ่อแม่ก็คือว่าและชาวไร่ชาวนาธรรมดาเนาะพ่อแม่น้องเนาะก็ได้ แต่ในเด็กน้อยเพิ่นอยากเรียนเนาะเพิ่นก็ตั้งใจเนาะอยากเป็นคุณหมอฝัน ความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ยังคิดอยากเป็นนั่นเป็นนี่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ถ้าผู้ใดใจดีใจบุญอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ช่วยได้เนาะน้องเพิ่นก็ เดินทางย่าง เมื่อหน้ากินข้าวหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อซื้อเมื่อฮอดก็หิวได้เติบอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นอกเห็นใจขึ้นอยู่ดอกน้องก็ได้เนาะ ก็สาวาสก็ จะได้ติดคลิปไปเพียงซ้ำนี้ก่อนแหละพี่น้องเนาะ สาวาสก็สิเดินทางเมื่อบ้านนะมันเนาะมื้อนี้เนาะ ก็จะได้ขอบุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมสาวาสมาโดยตลอดเนาะให้กำลังใจสาวาสมาโดยตลอดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวาสก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี